ทำมาเป็นเอสเปรสโซ่นะครับผมโคตรร้อนโคตรแน่นนะครับเดี๋ยวผมจะกินกรึบเดียวจบๆไปเลยนะครับให้มันชัดๆไปเลยสุดๆนะครับอันนี้คือแบบว่าเออมันมันมันไม่ได้จุยส์มากถือว่าโอเคนะครับผมเนี่ยยังมีความกงความกรอบนะครับเป็นสันนอกนะครับผมเน้นเน้นแน่นแน่นแน่นอนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะครับผมก็ผมตื่นเช้านะครับ มันจะไม่เกิดขึ้นนะคือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับเมื่อคืนหลายคนที่ดู vlog นะก็จะเห็นว่าผมเป็นวันแรกที่นอนเร็วมากเลยนะผมเทียบกับวันอื่นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมนอนไม่หลับนะครับคือถึงแม้ได้กินไอดงไอเบียกินนู่นนี่เรียบร้อยแล้วแม่งมันมันนอนแล้วแบบมันมันเหมือนกับเขาเรียกว่าไงอ่ะมันมันไม่พร้อมนอนหรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะคือเหมือนกับว่าอาจจะเป็นความที่แบบว่าผมวันก่อนนั้นผมนอนเยอะด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็มันไม่ได้ใช้แรงไม่ได้ใช้ความคิดอะไรขนาดนั้นเลยนะครับผมเมื่อเมื่อวานนี้นะถึงงานจะเยอะงานอะไรนะแต่ว่ามันเป็นงานที่มันไม่ได้ intensive ขนาดแบบว่าต้องใช้ความคิดเยอะต้องใช้พลังงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมจะแก้ด้วยการ reset นะครับผมซึ่งซึ่งไอไอวิธีการ reset การนอนไม่หลับเนี่ยไม่ยากนะครับผมมีอยู่สองอย่างนะครับหนึ่งก็คือใช้แรงนะครับผมก็คือการออกกำลังกำลังกายอะไรแล้วแต่นะครับแต่ผมมองว่าผมยังอยู่ใน stage ที่แบบยังมัน unusual นะครับ abnormal ก็คือมันยังแบบยังไม่ยังไม่ได้พร้อมที่จะออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เริ่มจากการกินอาหารเสริมเลยนะครับผมถือว่าเป็นอาหารเสริมเช้าจริงๆมื้อแรกนะครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ทำทำ vlog อันนี้มานะครับผมก็ผมไม่เคยกินมากินเวลาตอนเช้าแบบนี้เลยนะครับผมคือเคยแหละนะครับก็อาจจะอาจจะ situation คล้ายๆกันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันคิดถึงของกินมั้งไม่แน่ใจคิดถึงของกินด้วยแล้ววันนี้คือจริงๆตอนเช้าเนี่ยมันควรจะคุยงานกันแบบนี้นะครับมันควรจะคุยกันแบบนี้นะครับผมมันถูกออกแบบไม่คุยแบบนี้นะแต่ว่าผมจะตอบทีนู่นนะครับผมเย็น <laughs> อ่าโอเคนะครับผม เนี่ยมันคุณซีสภาพเด้งอย่างเงี้ยผมยังไม่ตื่นเลยแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนะผมนั่นไม่ใช่ประเด็นในวันนี้นะวันนี้ผมใช้ชีวิตปกติแล้วนะครับนั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับผมประเด็นคือตอนนี้เนี่ยผมปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นไทยคืออีกอย่างหนึ่งนะผมผมสั่งผมไม่ได้สั่งคือแบบผมบอกให้แม่ผมทำกาแฟผมกินนะเป็น pure เอสเปรสโซ่นะไม่ใส่ครีมไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยนะครับผมพูดถึงกาแฟเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอามาก่อนนะลืมลืมลืมซึ่งในการกินกาแฟเนี่ยผมเคยกินทั้งหมดนะใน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 ชีวิตนะแบบกินแบบกินจริงๆนะครับผมก็คือกินหมดแก้วกินคนเดียวกินเป็นเอสเปรสโซ่เนี่ยแบบไม่ได้ชิมนะทั้งหมดประมาณน่าจะสี่ครั้งถึงห้าครั้งประมาณในทั้งชีวิตส่วนใหญ่แล้วนะครับผมสามครั้งในนั้นนะเป็นการสอบนะครับผมก็คือว่าบางทีแบบอ่านหนังสือแบบหนักจริงๆอะไรเงี้ยนะครับผมหนักเพราะว่ามันมันมันเรียนวิชาที่หนักด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยแบบว่าอ่านมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับผมแล้วก็อยากจะแบบไม่อยากเสียดายเวลานอนนะก็เลยกินหลังจากแบบก่อนจะไปสอบอะไรประมาณนี้นะครับผมหลังจากอ่านหนังสือมาทั้งคืนแล้วนะครับกับอีกเคสหนึ่งรู้สึกอันนั้นนะสองครั้งเลยที่ผมกินที่ไม่โดนที่ที่ไม่โดนนะครับผมก็คือว่าผมทำ one night miracle นะครับก็คือว่าแม่งจะสอบแล้วอะพรุ่งนี้จะสอบแล้วนะครับผมอ่านกี่โมงวะอ่านรู้สึกจะเริ่มอ่านแล้วสองทุ่มอะนะครับผม แล้วก็ไปสอบตอนเช้านะคืนเดียวนะครับผมเนื้อหาทั้งเทอมคืนเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ B นะครับ B นะครับ <laughs> คืนเดียวนะครับผมโยกเวลาทั้งหมดมาเรียนคืนมามามาคืนเดียวนะถามว่าซึ่งถามมาตรงๆว่ามันคุ้มคุ้มไหมก็ต้องบอกว่าโคตรคุ้มโคตรคุ้มเลยนะผมคุ้มในคุ้มมากๆในแง่ของแบบว่าการการ manage เวลานะครับผมก็คือว่าผมไม่จำเป็นต้องมานั่งคอยเรียนมากังวลกังวลว่าเอ้ยแม่งจะทันไหมแม่งจะอะไรไหมนะครับผม one night miracle เราไปสอบนะครับผมก็คือเป็น result ที่ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับแต่ว่าไม่คุ้มในแง่ของการ apply หรือการแบบใช้ในอนาคตนะครับผมเช่นไอ้ของพวกนั้นอ่ะมันจะเข้าสู่เวลาที่คุณอ่าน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 ไปเนี่ยวิชานั้นเป็นวิชาเคมีนะครับผม <laughs> มันอ่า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 นไปเนี่ยมันจะเข้าสู่เขาเรียกว่าอะไรเข้าสู่ความทรงจำระยะสั้นนะครับผมคือจำเพื่อไปสอบอย่างเดียวนะครับผมมันไม่ได้แบบฝังเข้าไปในร่างมันไม่ได้แบบพร้อมที่จะ apply มันไม่ได้อะไรเงี้ยทำให้แบบตอนผมสอบมาสักพักนึงแล้วประมาณผ่านมาปีแล้วเนี่ยบางทีแบบไอ้พวก information พวกนี้ที่สำคัญเนี่ยมันมันลืมมันก็ต้องไปนั่ง recall อะไรเงี้ยนะครับผมจำอีกวิชาหนึ่งนะครับผม calculus นะครับ calculus สองนะครับผมโอ้โหบอกเลยนะครับผมไอ้วิชานั้นคือแบบมันคือมันมีการ apply สูตรมันมีการแบบเฮ้ยต้องจำ pattern ว่ามันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วมันอ่านแล้วมันเป็นตัวเลขเป็นมันไม่ใช่ตัวเลขด้วยเอาดีๆนะแม่งเป็นแบบเป็นสัญลักษณ์อะไรซึ่งมันก็ส่งผลให้ผมอะทำให้ไม่ค่อยจำอะไรจำของ calculus สองไม่ค่อยได้นะครับผมมันก็เลยแบบว่าเนี่ยอย่างที่ผมว่าไปนะว่ามันเข้าไปสู่ calculus สองได้อะไรรู้สึกได้ได้ A ด้วยนะวิชานั้นได้ A นะครับผมนะเป็นไงคืนเดียวนะครับผมเห็นไหมอันนี้ผมผมผมพูดจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะผมคือแบบอ่านแบบ one night miracle จริงๆนะครับผมคุ้มไหมคุ้มจัดนะครับผมแต่ว่าแต่ว่ามัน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 พอจะต้องมาใช้จริงในอนาคตนะครับผมผมทำ analysis ต่างๆนะครับผมผมคำนวณที่มันลึกๆเนี่ยนะครับผมที่ต้องการเขาเรียกว่า rate of change เนี่ยครับแม่งลืมนะครับผม เพราะมันไม่ได้เข้าไปในกระดูกดำนะมันไม่ได้คลุกคลีกับมันนะเขาเรียนสามเดือนผมเรียนวันเดียวคุณคิดสภาพแล้วกันนะ มันก็เลยเข้าสู่ไอเขาเรียกว่าอะไรความจำระยะสั้นแล้วมันก็พอจะใช้งานจริงมันก็ใช้ไม่ได้นะครับผมก็แต่ว่านั้นไม่ใช่ประเด็นนะครับผมประเด็นก็คือว่าผมกินกาแฟเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับผมหรือว่าอาจจะคาดฝันแต่ว่าเราต้องการที่จะ manage เวลานะครับผมแล้วก็ maximize เวลาของเรานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอันเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ให้ฟังนะครับว่าการเรียนอะไรต่างๆเนี่ยยิ่งมันยากยิ่งมันอะไรพวกนี้นะครับผมมัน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 จำได้นะครับผมมันมันมันใช้ทรัพยากรเรื่อง storage ในร่างในในหัวเราเนี่ยนะครับผมสามารถจำได้นะครับผมมันคุณจำไม่ได้หรอกนะครับเพียงแต่ว่าพอถึงเราจะใช้แล้วเนี่ยโอ้โหเรื่องยาวนะครับต้องไปนั่งเปิดหนังสือต้องไปนั่งเรียนรู้ต้องไปนั่ง recall กันใหม่นะผมมันเป็นอะไรที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับผมกับคนที่คนที่สอบได้ดีๆมาอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนมองนะบางคนก็มองว่าเออโอเคนะครับผมบางคนก็อาจจะมองว่ามันแบบไม่รู้ไม่รู้จะเรียนไปทำไมจริงๆผมผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเรียนทำไมถ้าเกิดจะเรียนอย่างนั้นนะครับผมคือการได้เกรดเดียวคือพูดตามตรงคือไอการได้เกรดดีออกมาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า <laughs> ถึงเวลาแล้วคุณจะได้ใช้มันถึงถ้าเกิดว่ามันเป็นวิชาที่สมมติว่าผมผมเป็นนักเคมีผมผมต้องเรียนเคมีอยู่แล้วนะ ขอบคุณครับคุณนายครับผมนะครับก็ทำมาเป็นเอสเปรสโซ่นะครับผมโคตรร้อนโคตรแน่นนะครับเดี๋ยวผมจะกินกรึบเดียวจบๆไปเลยนะครับให้มันชัดๆไปเลยแต่ก่อนนั้นนะผมขอกินอันนี้ก่อนนะครับซึ่งมันควรจะจิบๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันกินเร็วเกินไปเนี่ยไอ้พวกเนี้ยพวกไขมันดีพวกอะไรอย่างเงี้ยนะพวกเวย์พวกเนี้ยมันโดนความร้อนแล้วมันมันจะมีปัญหานะครับเพราะคือว่า สารอาหารพวกอะไรในนั้นอย่างวิตามินเนี่ยตัวดีเลยนะโดนความร้อนทีแม่งมีปัญหาเลยนะก็ควรจะกินให้มันห่างๆกันนิดนึงนะอย่างไรก็ดีนะผมมองว่าผมกำลังอธิบายเรื่องเรื่องอะไรนะเรื่องเรื่องการเรียนอยู่ใช่ไหมก็อย่างที่ผมว่าไปว่ามันควรจะต้องมันถึงแม้ว่าทุกวิชาเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้หรอกนะครับผมเพียงแต่ว่ามันก็จะมีบางบางอย่างนะครับผมที่เราสามารถไป apply ในอนาคตได้นะครับผมอะไรที่เราสามารถดึงออกมาใช้งานได้นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าแบบมันอยู่ในความทรงจำระยะสั้นความทรงจำระยะสั้นเนี่ยมันก็หายไปแล้วนะมันก็ กลายเป็นไม่มีประโยชน์ไปนะครับผมไอ้เกรดเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัว determine นะครับว่ามันว่าคุณเข้าใจวิชานั้นขนาดไหนนะครับผมคือใช่แหละครับมันก็มันก็เป็นตัวแบ่ง tier ได้นะครับว่าคุณสนใจเรียนนั้นงานขนาดไหนแต่ว่าผมก็พิสูจน์แล้วว่าผมทำผมผมทำได้คืนเดียวแล้วผมผมก็พิสูจน์แล้วนะว่ามันสามารถทำได้แล้วมันแล้วมันไม่ใช่วิชาง่ายๆอย่างเช่นแบบ general chemistry หรือแบบ general physics อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ง่ายแบบนั้นนะมันเป็นแบบแม่ง advanced แล้วแบบเคมีอะอินทรีย์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าชื่อภาษาไทยนะ inorganic chemistry ผมคิดสภาพแล้วกันนะผมไอเคมีไม่อินทรีย์อะนะครับผมคิดสภาพแล้วกันวิชานั้นนะแล้วก็แคลคูลัสสองอะ <laughs> แม่งไม่ใช่วิชาที่แม่งแบบง่ายๆนะไม่ใช่วิชาที่แบบมันเข้าใจกันได้ง่ายๆอะไรอย่างนั้นแล้วนะแต่ผมอยากจะมีโอกาสเหมือนกันนะผมมองว่าไอ้วิชาไอ้วิธีแบบนี้เนี่ยพอเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยเรียนไปลึกๆแล้วเนี่ยมันจะใช้แบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าไอ้พวกนั้นคือคุณต้องรู้พื้นฐานพอรู้พื้นฐานพื้นฐานปุ๊บมันก็จะเด้งไปเด้งไปเด้งไปเช่นแบบวิชายากๆที่ผมเรียนก็แบบ physical chemistry อย่างเงี้ยอันนั้นคือแม่งโอ้โหแคลคูลัสมากระจุยกระจายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมการเปลี่ยนแปลงในในแง่ของกายภาพของตัวสารบางอย่างอะไรเงี้ยโหแม่งแบบผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ apply พวกแคลคูลัสดีๆนะครับผมไม่ได้เข้าใจแคลคูลัสแบบลึกซึ้งนิดนึงเนี่ยแม่งลำบากนะเวลาเรียนซึ่งผมก็ลำบากเหมือนกันนะวิชานั้นนะแล้วคนที่เป็นอาจารย์ที่เขาเขาเป็น genius ด้วยประเด็นนะผมไม่รู้จำไม่ได้จบที่ไหนจบจบอเมริกาไม่แน่ใจว่าที่ไหนเหมือนกันนะเป็นเอกที่อเมริกาเก่งเลยแล้วคือคุยไม่รู้เรื่องเอาอย่างนี้ดีกว่านะแต่ไม่ใช่เขาสอนไม่ดีนะคือไอ้สอนดีไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรู้ในหัวเขาหรอกนะครับผมคืออาจจะเป็นการ representation นะครับผมอาจจะเป็นความใส่ใจอาจจะเป็นการดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยนะ ซึ่งครูแต่ละคนก็มีความพยายามไม่เหมือนกันนะครับผมมันก็เหมือนนักเรียนนะครับผมแต่ว่าเขาเรียนจนเป็นอาจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็ต้อง admire เขานิดหนึ่งนะครับผมถึงแม้ว่าการอะไรของเขาจะห่วยแตกนะครับผมมันก็เขาก็เรียนมาเขาก็มีความสามารถนะครับผมซึ่งคนที่มีความสามารถแบบเขาก็ไม่มีนะครับผมแล้วพอไม่มีความสามารถแบบเขาเนี่ยก็ไม่อาจจะไม่สามารถสอนแบบเขาที่เขาสอนได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นลูกโซ่ต่อมานะครับยิ่งวงการวิทยาศาสตร์เนี่ยมันค่อนข้างจะลึกซึ้งนะครับผมแล้วเมืองไทยเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับผมเมืองไทยไม่ได้ push อะไรเงี้ยก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคุณคิดสภาพว่าคนจบ marketing มาคณะผมจบปีหนึ่งปีหนึ่งจบมาแบบหลักไม่ถึงสิบคนอะนะครับไอไอเคมีเนี่ยจบไม่ถึงสิบคนนะครับผมซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ marketing จบน่าจะหลักร้อยอะนะครับผมน่าจะหลักแบบเป็นร้อยเกือบเกือบร้อยอะประมาณหลายคนอะนะครับ เรียบร้อยนะครับ นิวเทรียมนะครับ ไขมันดีนะครับผมเอ้ยผมกูมาสองเม็ดเองต้องคือสามเม็ดลืมโดนโทรไป ก็ไม่ เงินทั้งนั้น เงินทั้งนั้น ผมจะไม่จะไม่กินเพิ่มนะ เพราะว่ามันถูกคำนวณไว้เป๊ะๆๆๆนะ แม่งโดนโดนหัวเฉยเลยงง ไอเม็ดนี้ไม่โยนนะอันนี้แม่งแพงนะ แพงจัดเลยนะ เพราะส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่กินกาเฟอีนนะครับ ไม่กินกาแฟ พอไปกินกาแฟมันจะรู้สึกแบบ คือมันไม่ได้ตื่นตัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ เพียงแต่ว่าสมองมันอาจจะแบบเบลอไปแล้วนะ แต่ว่าแบบมันยังทำให้เราแบบว่า keep up ได้นะ ไม่ได้แบบฟุบลงโต๊ะอะไรเงี้ยนะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะแบบเวลาตอนผมสอบผมจำได้เลยไอตอนที่ผมกินกาแฟผมสอบเนี่ยคือคือตาอยู่เงี้ยตาอยู่กับข้อสอบนะแต่ว่าแต่ว่าสมองคือบางทีมันมันมันช็อตแล้วมันเบลอไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมมันไม่ได้เป็นการ boost สมองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะเรามากินกันนะผมไม่ได้กินกาแฟมานานมากแล้วนะอันนี้คือเป็นเอสเปรสโซ่เข้มๆนะคุณแม่ผมทำมาให้นะ เนี่ยแค่นี้ผมก็ตาสว่างแล้วนะ <laughs> กินไปกินไปจุบจิบเดียวโหกินกันได้ยังไงวะขมก็ขมนะบาดคอก็บาดคอมันกินกันได้ยังไงวะถ้าเกิดว่าเป็นอเมริกาโน่หรือว่าเป็นลาเต้เป็นอะไรเงี้ยมันมันเอออย่างแบบกาแฟน้อยอะไรเงี้ยนะผมมองว่าจะกินกาแฟก็คือก็คือถ้าเกิดจะเอารสชาติกาแฟความหอมของกาแฟคือเอาให้แม่งจบไปเลยทีเดียวอะไรเงี้ยแล้วพวกแล้วพวกแบบอเมริกาโน่หรือแบบคืออเมริกาโน่มันก็เป็นการ dilute ใช่ไหมครับผมเป็นการทำให้แบบว่ามันจางลงนะแล้วก็พวกแบบคาปูชิโน่อะไรพวกเนี้ยแม่งใส่นมใส่นมใส่ครีมกันอร่อยเลยนะซึ่ง <laughs> ซึ่งไอ้กาแฟดำเนี่ยกาแฟแบบเอสเปรสโซ่เนี่ยคือแม่งแม่งคือสุดนะครับผมคือ clean clean นะคุณจะมาว่าผมแบบว่าแม่งกินนู่นกินเพราะผมจะไปกินเละนะตอนเที่ยงเนี่ย <laughs> ชวนคุณแม่ผมแล้วบอกว่าจะไปกินจะไปกินในร้านทงคัตสึนะไม่รู้ยังไม่รู้ทำไมอยากกินเหมือนไม่เข้าใจเหมือนกันคืออาจจะเป็นเพราะว่า vlog ในพวก vlog ที่ผมจะลงของพรุ่งนี้อ่ะ EP ที่หกสิบ หกสิบสี่หรือหกสิบห้าไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมแม่งตอนนี้แม่ง EP ร้อยไอ้นี่หมดแล้วนะหกสิบห้าเนี่ยมันจะเป็นการเขาเรียกว่าไงอ่ะเออไปกินทงคัตสึแล้วแล้วผมผมดู footage ไงก็เอ้ยน่าจะเป็นเพราะงั้นเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าไอ้ท้องผมมันมันบีบนิดหนึ่งมันกินกันได้ยังไง <laughs> ผมไม่เข้าใจ เป็นรสชาติของเป็นกาแฟนะครับผมโดยที่โดยที่มันแบบว่ามันมีความผสมกันกับน้ำเนี่ยเป็นระดับ molecular แล้วนะครับก็คือว่ามันมันไม่มีการตกตะกอนไม่มีการแยกไม่มีอะไรนะมันเป็นผสมเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะรสชาติคือมันขมติดลิ้นมันมันขมติดลิ้นคือผมไม่ get ว่าคนที่เขากินอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเขากินคือกาแฟมันก็มีหลายมีมีมีหลายเขาเรียกว่าไงมีหลายสายพันธุ์มีหลายมีหลายเมล็ดนะมีหลายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็อาจจะแบบแล้วแต่ผมอาจจะยังไม่เจอพันธุ์ที่ผมชอบก็ได้นะแต่ว่ามีครั้งหนึ่งผมเคยกินกาแฟจากแบบชิมอะที่เขาตอนนั้นผมเองร่วมงานเปิดตัวโซนี่มั้งนะเอาพี่คนหนึ่งเขาก็ทำให้กินนะกาแฟโอ้โหคุณพระอร่อยอร่อยหลับสบายหลับสบายนะครับผมผมกินไปประมาณ สามสี่ จิบอะหลับสบายนะผมไม่ไม่หลับเลยคืนนั้นงานเสร็จประมาณสี่ สี่โมงอะนะกลับไปตอนคืนไม่ไม่นอนเลยนะหลับไม่ได้ โอ้ จุกจุกจุกนะ อืม ตื่นเลยตื่นเลยคือตอนแรกเนี่ยมันจะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอเดียเนี่ยกินไปแล้วทำไมแม่งแบบมันไม่ได้เพิ่มหลับไปนะเพราะว่าปกติแล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะอย่างที่ผมเคยพูดไปใน vlog แบบตอนแรกๆเลยนะว่าผมลองกินแล้วไม่นอนดูนะคือถ้าเกิดมันเป็นมันเป็นยาเสพติดเนี่ยกินแล้วไม่นอนปุ๊บมันจะมันจะเรียกว่าไงอ่ะมึนนะครับผมมันจะแบบว่าลอยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเหมือนกับใน Wolf of Wall Street นะครับผมที่เขาแบบอะไรชื่อหลูดหลูดอะไรนั่นนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่ได้เซียนยานะไอแบบว่ามันมันจะรู้สึกง่วงนะครับผมพอสูบแล้วพอพอแบบเข้าไปเหมือนโคเคนแล้วมันจะรู้สึกง่วงนะพอง่วงเสร็จแล้วถ้าเกิดไม่นอนนะมันก็จะแบบลอยสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยนะในในหนังนะครับผมอันนี้เนี่ยผมก็ลองแล้วว่ากินแล้วไม่นอนเนี่ยมันก็จะมันก็มันก็ไม่ได้รู้สึกเมาไม่รู้สึกอะไรนะครับผม หมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันทีตอนกินข้าวเที่ยงแล้วกันนะครับผมก็ผมหวังว่าผมจะไม่น็อกกลางทางนะครับผมเดี๋ยวเจอกันทีหนึ่งนะครับโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับผมแล้วก็จะมากินข้าวกันนะครับผมผม <laughs> แม่งถ่ายติดป้ายร้านพอดีนะครับก็อย่างไรก็ดีนะครับเดี๋ยว โฟกัสหน้าก่อนดิ แสงมันน้อยๆพี่กดพี่กดนะครับก็เอ่อเดี๋ยวมากินอาหารเสิร์ฟกันนะครับก๊อกเต็มที่นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นความอยากกินของผมเองนะครับคุณแม่ผมก็มาลองแกงกะหรี่นะครับ บอกไปก่อนเลยนะครับคือวันนี้ผมจะกินกินหนักไหมก็น่าจะหนักอยู่ ต้องพยายามกินนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่สว่างจัดนะครับคือ ผมไม่แน่ใจว่า Dynamic Range มันออกมาเป็นยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเกรดสีกันอย่างนะครับก็เดี๋ยวรออาหารมาผมถ่ายดูทีนึงนะครับครับผมเรามากินเมนูโปรดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็อันนี้เนี่ยหน้าตาเหมือนกับที่ผมเห็นใน footage เมื่อวานนี้เลยนะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรต้องเอาเกียบให้ดูนะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่านี่คือเน้นๆแน่นๆนะครับ แบบนี้นะสุดๆนะอันนี้คือแบบว่าเออมันมันมันไม่ได้จุยส์มากถือว่าโอเคนะครับผมเนี่ยคุณยังมีความกงความกรอบนะครับเป็นสันนอกนะครับผมเน้นเน้นแน่นแน่นแน่นอนนะครับดีๆทั้งนั้นนะครับผมดีๆทั้งนั้นอันนี้เป็นสลัดนะครับผมแล้วก็ อ่าอันนี้เป็นข้าวนะต้องเปิดข้าวดูนะแบบนี้ เปิด เนี่ยครับข้าวดีๆทั้งนั้นผมบอกดีๆทั้งนั้นนะอันนี้ก็เป็นน้ำซุปนะครับผมขอบคุณครับ แบบนี้อ่านะครับผมเราก็มากินกันเลยนะครับผมโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มยี่สิบสามนาทีนะพรุ่งนี้เนี่ยผมต้องตื่นเช้านะผมแล้วก็มีไปอัยการนะครับผมก็เรื่องคดีนะครับคราวนี้มัน <laughs> ผมกลับจากไอคอนสยามใช้ประมาณสี่โมงแล้วผมก็หลับนะผมคือมันมันมันง่วงมากนะมันหลับหลับแบบหลับคาเขาเรียกว่าโซฟาไปเลยครับผมปวดหัวนะครับ <laughs> เสียเวลาไปเลยแล้วตื่นอีกทีประมาณสองทุ่มนะเดี๋ยวผมเอานูริโปมาก่อนนูริโปมันเหลือซองสุดท้ายแล้วทำไมหมดเร็วอย่างวะเรียกว่าเตรียมพร้อมล่วงหน้านะครับผมผมเอานูริโปอีกอันนึงออกมาก่อนเลยนะจะได้แบบว่า ไม่จำเป็นต้องมานั่งดูอีกทีเพราะตอนนี้มันก็เกินมันก็เขาเรียกว่าไง เพราะตอนนี้มันก็ครึ่งเกินครึ่งเดือนมาแล้วนะผมผมนูริโปมีหกซองมีมีหกกล่องไม่กลัวนะเกินหกกล่องมีเยอะนะมีเยอะ แล้วก็มาเริ่มกินอาหารเสริมมาเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับเวนูติโปรต้องแกะนูติโปรอีก <laughs> เพราะว่านูติโปรเลยซองสุดท้ายนะครับผม สองซองนะครับผมเน้นๆแล้วก็โอ้ผมลืมนะผมลืมเอา fat burn ไปกินด้วยนะผมโอ้ยตายละคือ fat burn เนี่ยมันช่วยได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากินตอนหลังกินนะอาหารมันๆอะไรเงี้ยนะผม ลืมลืมผมมีเยอะไง fat burn อะผมมีเยอะนะกาแฟนะครับผม วันนี้กินกาแฟของจริงไปแล้วนะปรากฏแม่งช่วยได้นิดเดียวนะผมช่วยยืดเวลาได้ประมาณหก ห้าหกชั่วโมงนะจากนั้นก็น็อกเหมือนเดิมนะโคจิชะนะครับผม ค่อนข้างจะ precise เลยนะผมเพื่อป้องกันไม่ให้มันข้นจนเกินไปนะครับผม ปึ๊บ วันนี้เนี่ยผมกินข้าวไปมื้อเดียวนะผมก็อันนั้นรู้สึกจะเป็นหมูประมาณแบบร้อยกรัมอะไรอย่างเงี้ยก็มาล้างท้องกันนะ ต่อมาก็เป็น วิตามินนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำนะครับแล้วก็ทำงานแล้วรีบนอนนะครับผมเพราะยังต้องตื่นเช้านะผมเดี๋ยวเจอกันตอนวันทีหนึ่งนะครับโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาสามตีสามนะครับผมไม่ใช่บ่ายสามตีสามนะครับแล้วก็จะมากินอาหารเสริมตัวสุดท้ายกันนะครับโอ้ถอดเสื้อให้ด่วนอันนี้เป็นหุ่นของผม EP ที่ร้อยร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับก็นอนเยอะอ้วนขึ้นนิดนึงนะครับโอเคไขมันดีนะครับผมพรุ่งนี้ผมต้องตื่นเช้านะก็เลยต้องรีบนอนนิดนิดนึงนะนิดนึงบอกไม่แน่ใจว่านิดนึงไหม ไอเดียก่อนนอนนะสองเม็ดวันนี้ไม่หลับไม่รู้ว่าไงนะ โอเคนะผมก็ขอบคุณมากที่คนที่ดูจบเลยนะคลิปนี้อาจจะเขาเรียกว่ามีอะไรเยอะแยะนิดหนึ่งนะผมก็เออบ่นนู่นบ่นนี่ไปนะครับผมขอโทษด้วยนะถ้าเกิดว่าอะไรท่านฟังอาจจะแบบไม่ค่อยชอบอะไรอย่างงี้นะครับผมก็เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ